พูดบ้างดิ
สวัสดีครับ PP Auto Car นะครับ
แล้วก็อะไรนะให้กดตะไคร้เลยนะ
ไม่ใช่พี่ปักตะไคร้ให้ปักตะไคร้
ไม่ใช่ให้กด subscribe นะ
ใช่
นี่ตลกนะเราเนี่ย
เมียเยอะก็อย่างเงี้ยพี่
สวัสดีครับ PP Auto ครับผม วันนี้นะครับก่อนชมคลิปกันนะครับก็กดติดตามนะครับแล้วก็กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับแล้วก็กดติดตามช่องเราด้วยครับ PP Auto Car 2นะครับ Channel ในช่อง YouTube ของเรา มีรถราคาไม่แพงนะครับสวยๆนี่มาลงขายทุกวันนะจะไม่พลาดนะครับเวลามีรถเวลาผมอัพรถอะไรใหม่ปุ๊บเนี่ยมันจะเด้งที่หน้าฟีดคุณลูกค้าเลยเอามาดูกัน วันนี้นะครับนี่ฮะมิตซูครับ Lancer Cedai นะครับปี 2003-2004 ของเรานะครับ แหม อันนี้สวยครับสีสันนี่เรียบร้อยนะครับเกือบ 100% เลยนะนี่ฮะ จุดเด่นคันนี้ก็คือว่าล้อแม็ก T37 นะครับ แล้วก็เป็นยางใหม่ด้วยนะครับ Hankook นะฮะ นะครับปียางเท่าไหร่นะ นี่ก็มีเหมือนกันนี่ครับโอ้โห ปียาง21ฮะ ลูกค้าเปลี่ยนมายังไม่ถึง 2-3 อาทิตย์เลยนะครับ ให้ไปด้วยเลยนะครับแถมไปเลยแถมไปเลย นะครับนี่ฮะ โอ้โหสวยจัดประหลัดบอก นะฮะราคาไม่แพงครับหลักหมื่นหลักหมื่นเท่านั้นเดี๋ยวฟังราคาจะตกใจนะครับคันนี้โปรโมชั่นครับ นี่ครับเป็น 1,600นะครับแล้วก็เป็น SEI Limited ด้วยนะครับเป็นตัว Limited กันเลยทีเดียว นี่ฮะสวยงามพระราม 8รถสีสันเกือบ 100% ครับไม่ต้องทำอะไรขอฟังเสียงนิดนึงภายในก็เรียบร้อยนะครับภายในก็เรียบร้อยมากๆตัวนี้ก็ถือโปรโมชั่นเลยนะฮะโปรโมชั่นกันเลยทีเดียว นะครับ ช่วงนี้ก็เศรษฐกิจก็อาจจะฝืดๆกันไปสักนิดนึงนะฮะมาซื้อรถ PP Auto ที่ราคาไม่แพงนะครับจะได้ช่วยกันประหยัดกันไปเลย โอ้โห รถติดจริงครับผมไม่ต้องทำอะไรนะฮะนี่ครับแผงประตูเรียบร้อยนะครับ สะอาดสะอ้านลายไม้ครับเรียบร้อยนะครับพวงมาลัยเป็น ABS Airbag นะครับผมแล้วก็กระจกปรับข้างไฟฟ้าด้วยนะครับภายในลายไม้ครับแล้วก็เป็นเบาะหนัง นะครับ ตัวนี้นี่ รถก็ค่อนข้างเรียบร้อยนะครับซื้อไปนี่แค่แทบจะไม่ต้องทำอะไรแล้วนะฮะนี่ฮะแผงประตูเรียบร้อยนะครับสะอาดสะอ้านนะครับ แล้วก็เป็น ABS นะครับแล้วก็เป็น Airbag คู่กันด้วยนะครับทีเดียวกันเลย นี่ครับผม นี่ฮะ ช่องเกียร์นะครับแล้วก็คอนโซลสวยนะครับเบาะหนังก็สะอาดเรียบร้อยนะครับก็ไม่ต้องทำอะไร นี่ครับผมแม่ นี่ครับภายในเปิดเบาะตรงกลางพักแขนได้นะครับ เนี่ยฮะเท้าแขนได้นะครับเมื่อกี้น้องกดให้ดูแล้ว นะครับผมนี่ฮะ ชงแวบ นี่ฮะนี่ฮะโอ้โหเราเรียบร้อยนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดู ห้องเครื่องกันหน่อยนะครับ รถเรียบร้อยครับแทบจะไม่ต้องทำอะไรกันมากเลยทีเดียวนะฮะนี่ฮะ ห้องเครื่องสะอาดสะอ้านนะครับ เครื่องก็เรียบร้อยดีไม่มีอะไรนะครับ นี่ครับผม นี่ฮะโลโก้มิตซูนะครับ แล้วก็ นี่ฮะ แผ่นเพจยังอยู่ครบบทนะฮะ คันนี้นะครับเอาไปเลยโปรโมชั่นนะฮะ 89,000 บาทพอครับ เอาไปเลยนะครับ มิตซูสุดสวยของเรา นี่ฮะโห ยังแจ่มขอบคุณครับ